ชีวิตวันนี้ ติ๊ก กัญญารัตน์ ผันตัวสู่ทูตสันถวไมตรี อายุ 47 หน้าเด็กมาก อายุ 47 หน้าเด็กมาก อดีตนางเอก ติ๊ก กัญญารัตน์ ชีวิตวันนี้ ผันตัวสู่ทูตสันถวไมตรีญี่ปุ่น ติ๊ก กัญญารัตน์ ปล่อยความเซ็กซี่จากอ่างน้ำโชว์ความขาวเนียน แต่ทุกสายตาไม่ได้โฟกัสจุดนี้เลยจริงๆ นักแสดงสาวและพิธีกรคนเก่ง ติ๊ก กัญญารัตน์ ต้องบอกว่าไม่ว่าจะกี่ปีเธอก็สวยเหมือนสตาร์ฟไว้จริงๆ ปัจจุบันเธอเป็นกูรูเรื่องท่องเที่ยวไปแล้ว มีรายการของตัวเองที่ใช้ชื่อว่า Say Hi หากใครเป็นแฟนคลับของเธอก็จะได้เห็นไลฟ์สไตล์สุดชิคกับการพาเที่ยวสถานที่สวยๆ และแนะนำเมนูอาหารอร่อยๆ เรียกว่าเห็นแล้วอยากจะไปตามรอยกันเลยทีเดียว และสถานที่ที่ติ๊กกัญญารัตน์พาไปบ่อยที่สุดเห็นจะเป็นที่ประเทศญี่ปุ่นกับทริปล่าสุดที่เธอพาไปบอกเลยว่าสวยทั้งคนและวิวจริงๆ โดยเฉพาะช็อตล่าสุดที่ติ๊กแชะมาจากในห้องน้ำสุดหรูกำลังแช่น้ำอย่างสบายใจ เป็นช็อตเด็ดเบาๆกับการโชว์แผ่นหลังอันขาวเนียน แต่บอกเลยว่าทุกสายตาไม่ได้โฟกัสความสวยที่แผ่นหลังเลย แต่เพ่งชัดๆไปที่ใบหน้ากับผิวสดใสและเนียนมากๆ หน้าเด็กสุดๆไปเลย จนหลายคนอยากกระซิบถามดังๆกับเคล็ดลับหน้าเด็กนี้เลยจ้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นทูตสันถวไมตรีของประเทศญี่ปุ่น เนื่องจากเป็นตัวแทนนักท่องเที่ยวชาวไทยจากองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านติ๊กกัญญารัตน์เคยน้ำหนักขึ้นสูงถึง 10 กิโล จนทำให้กลายเป็นสาวอวบ แต่เจ้าตัวก็ไม่ซีเรียส และไม่มีคนทักเนื่องจากไม่ใช่คนผอมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นน้ำหนักลดลงมาได้ 10 กิโลกรัม จนกลับมาสวยเป๊ะอีกครั้ง ทำเอาหลายคนถึงกับเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียว